พี่น้องเรามาดูข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮนกันหน่อยนะครับโอ้โหข่าวของโอซิมเฮนก็ถือว่า ต้องมารอดูครับทางนาโปลีพร้อมสางปัญหาโอซิมเฮนในตลาดซัมเมอร์นี้จะเอายังไงไปต่อหรือว่าพอซัมนี้นะครับ มีรายงานข่าวนะครับบอกว่าทางนาโปลีจะพยายามยุติปัญหาของวิกเตอร์โอซิมเฮนให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เพื่อนำเงินไปใช้ในการเสริมทัพไปซื้อนักเตะคนใหม่แต่อาจจะติดปัญหาตรงที่ค่าเหนื่อยของโอซิมเฮนเนี่ยมันสูง มีการพูดคุยกันบ้างนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของโอซิมเฮนในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ยังไงก็ตามครับเรื่องกลับไม่ได้คืบหน้ามากเลยตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน กองหน้ารายนี้ครับกำลังทำผลงานเข้าฝักมากๆกับการย้ายไปเล่นยืมตัวที่กาลาตาซารายที่ตุรกีเนาะซึ่งจะช่วยให้ ทางนาโปลีเองทำเงินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากค่าฉีกสัญญา 75 ล้านยูโรของโอซิมเฮน เนี่ยเขาตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่สม่ำเสมอมากๆอะแต่แม้ว่าตัวเขาต้องการย้ายจากทีมไปเมื่อปีที่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้มีลีกที่เป็นเป้าหมายชัดเจนนะครับ แทนที่จะเป็นแบบนั้นโอซิมเฮนกลับให้ความสำคัญกับการรักษาเงินค่าเหนื่อยราวๆ 11-12 ล้านยูโรของเขาไว้ซึ่งเขาทำได้ในตุรกี มีรายงานบอกว่าโอซิมเฮนพร้อมที่จะไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของเขาแต่ยังต้องรอดูว่ากาลาตาซารายจะพยายามอย่างหนักอีกครั้งในการรั้งตัวเขาไว้กับทีมหรือเปล่า เนื่องจากทางกาลาตาซารายเนี่ยอาจจะต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าตัวของโอซิมเฮนออกไปด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ครับเชลซีเคยพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าตัวดาวเตะทีมชาติไนจีเรียอย่างโอซิมเฮนแต่เชลซีมอบข้อเสนอได้เพียง 7-8 ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นในขณะที่โอซิมเฮนเนี่ยจะพยายามหาทีมที่เสนอค่าเหนื่อยสูงสุดให้กับเขานะครับ ก็คือโอซิมเฮนเนี่ย เขาจะเน้นเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับ ขอได้ตังค์เยอะๆนะพร้อมซบหมดอะถ้าเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษขอเรียกร้องสูงๆก็ต้องรอดูนะครับ สถานการณ์ คลุมเครือจัดอนาคตของโอซิมเฮนกับนาโปลีมันจะจบมันจะแยกทางกันยังไงนะครับ ก็รอดูได้เลยครับทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ อนาคตของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับขอบพระคุณมากฮะที่รับฟัง